สวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยและกาสวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศสุผู้สุคนค่ะ พี่น้องมื้อนี้ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาทำความสะอาดค่ะพี่น้อง ทำความสะอาดบลูเบอรี่เนาะเอาขวนเอาใบเอา หน่วยอ่อนเพิ่นออกค่ะพี่น้องเฮาจะทำความสะอาดนำกันถังนี้เฮาจะเริ่มถังนี้ค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเริ่มทำความสะอาดเนาะ Nookao จะเอาใส่เทละน้อยค่ะเพราะว่า มันง่ายมันสะดวกดีค่ะพี่น้อง นี่ก็เสร็จเราจะไว้นี่ค่ะมันเฮ็ดนำกันเลยค่ะเราก็กำลัง เลือกลูกน้อยออกค่ะพี่น้องแล้วก็เราก็จะเด็ดขวนค่ะ Nookao ลองใส่ถุงมือแล้วพี่น้องบ่ถนัด ก็เลย บ่ได้ใส่ ขวนหลายอยู่พี่น้องงวดนี้ เราจะเลือก เม็ดน้อยของเราไปแล้วค่ะตอนนี้เราก็ เลือกได้หลายเติบแล้วค่ะ พอดีย่าเพิ่นมา ทำความสะอาดซอยค่ะพี่น้อง ค่ะขวน หน่วยลีบๆหน่วยที่มันบ่เป็นตากินแล้วก็หน่วยมันบ่ค่อยตรง ดากลีบๆเนาะพี่น้องเนาะหน่วย ที่หน่วยแห้งๆเราก็จะเลือกออกให้ลูกค้าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ออเดอร์เฮา ตักบลูเบอรี่มาประมาณ เต็มที่ก็ประมาณ9ถังค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ลูกค้าเพิ่นก็จองไว้เบิดแล้วค่ะ Nookao ขายถังหนึ่งก็ประมาณ45ยูโรค่ะพี่น้อง ย่าเพิ่นก็จะ ฟังเฮาเว้าค่ะพี่น้อง Ymmärrätkö äiti?
Mitä ymmärrä, mitä se puhuu?
Joo. สว่างจักหน่อยค่ะพี่น้องเพราะว่าแสงแดดเพิ่นส่องเข้ามาเนาะ พอดีมื้อนี้ Nookao บ่ได้เข้าป่าค่ะเมื่อวานมื้อก่อนนี่ Nookao ก็ไปตักบลูเบอรี่มาไว้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็เลยหยุดสักมื้อนึงค่ะพี่น้องว่าจะทำความสะอาดให้มันแล้วค่ะบ่ฮู้ว่าจะแล้วบ่มีประมาณ9ถังทั้งเบิดค่ะพี่น้อง ให้ย่ามาซอยนำค่ะพี่น้องเพิ่นมาทำความสะอาดซอยนำค่ะ